สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ สุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อสิเนาะสวัสดีพี่น้องบ้านเฮานะคะ ตี๋มายเลิกงานแล้วนะคะ ตี๋มายก็มารอเอาของนะคะ อ่าเอารอของจะไปนึ่งปลาแล้วก็กินข้าวตี๋น้อยก็ท่าอยู่บ้านค่ะขับรถมาแป๊บเดียวเพราะว่าฝากเจ้าของบ้านเพิ่นไว้นะคะ อ่ามาแป๊บเดียวเนาะก็เลยมาถ่ายวิวงามๆให้หมู่เจ้าเบิ่งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ นะคะท่าเรือค่ะ ก็เดือนหน้าก็เปิดเทอมแล้วนะคะ เดือนหน้าวันที่สิบเก้าเปิดเทอมแล้วตี๋มายก็ต้องไปเรียนอีกสองปีนะคะ ก็สิได้เห็นตี๋มายในคาบเรียนนะพี่น้องก็ต้องเรียนนะคะ เพื่ออนาคตนะคะ ถ้าบ่เรียนก็ เฮาก็เฮ็ดงานงานที่ตี๋มายเฮ็ดมันหนัก หนักในเนวัดนะคะบ่เอ่อเนวัดก็หมายถึงเฮ็ดทุกอย่างเลยล้างเหมือนล้างโรงเรียนน่ะ อิหยังที่มันสกปรกต้องขัดมันมันเสียเวลาขัดแล้วเสียเวลาที่ยกโต๊ะนี่แหละค่ะ เรา ถ้างานบ่สะอาดนี่เฮามอบงานให้หัวหน้าบ่ได้เดะเพราะเฮาเฮาจะเอางานคืนให้เพิ่นบ่ได้เดะค่ะ ต้องเฮ็ดให้มันสะอาด เวลาเขามาตรวจเราจะบ่ได้ต้อง มาเฮ็ดซ้ำซากซ้ำซ้อนอีกนะคะ อ่า แต่ว่าเหลืออยู่เหลืออยู่ห้องเดียว อัน หมู่ก็เลยบอกมื้อนี้ว่าเอ้า เฮาสิเสร็จแล้วเด้อว่าซั่น วันศุกร์นี่เฮาสิเฮ็ดอิหยังว่าซั่นนะเพิ่นเลยบอกว่ามื้ออื่นนี่เธอจะเฮ็ดเร็วเด้อว่าซั่น เฮ็ดงานนะคะ ก็คิดว่าที่แรกนึกว่าสิบ่ทันส่งงานให้เขาเจ้าเด้อพี่น้อง อ่า นะคะเฮ็ดไปเฮ็ดมาเอ้ามันสิมันแล้วแล้วตั่วซั่นดอกที่จริงมันก็แล้วแล้วแหละเหลือแต่เช็ดกระจกกับ เบิ่งนั่นเบิ่งนี้แล้วก็นั่นไปแล้วล่ะพี่น้องนะคะ โอเคเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะจั่งใด ไปเบิ่งตี๋มายเฮ็ดกับข้าวนะคะมื้อนี้สิตำบัก เมื่อวานนี้ตำบักมื้อก่อนตำบักถั่ว เมื่อวานนี้ตำบักแตงมื้อนี้สิตำบักหุ่งนึ่งข้าวเหนียวนึ่งปลาพี่น้อง หรือสิแกงเห็ดเผาะดีก็บ่รู้เดี๋ยวก็รอเบิ่งรอชมกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดตี๋มายก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อพี่น้องเด้อเอาไปค่ะ ไปดู ไปเลยไปเลย ก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะกับนึ่งปลาพี่น้องโอ้หิวข้าวแห้งค่ะ นี่นะนึ่งปลาหนึ่งปลาจาระเม็ดนะคะ แล้วก็นึ่งข้าวค่ะ โอ้หิวข้าวแห้งเลยค่ะข้าวบ่ทันสุกเด้อ นึ่งข้าว แล้วก็สิซอย <laughs> ซอยบักหุ่งตำมื้อนี้ตำบักหุ่งค่ะตำบักหุ่งนี่แหละค่ะ นี่นะคะปลา โอ้พุ่น ผักบักหลายเลยพี่น้องค่ะ ใส่ ผักยังใส่ลงไปอย่างเดียวเลยครับ <laughs> กินเสร็จแล้ว กินเสร็จแล้วแม่นบ่ตี๋มายก็สิพา แกงเห็ดเผาะไว้กินมื้ออื่นค่ะพี่น้องเอามาเบิ่งหน้าตา อันนี้สิเป็นเห็ดกระด้างน้อยนะคะนี่ อันนี้แช่น้ำไว้ก่อนแล้วตี๋มายก็สิเอามานั่นอีกรอบนึงนะคะ ล้างอีกรอบนึงอันนี้เห็ดเผาะ นี่ค่ะโอ้ได้มา โอ้ได้หลายแกงหลายเด้อเผื่ออยากกินมาเด้อค่ะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้อง หน้าตาก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ อันห้องครัวรกแหน่จักหน่อยนะบักบวบฝรั่งพี่น้องเจ้าเบิ่งบักบวบยังบ่ใหญ่ก็ดอกกระเดือเด้พุ่นน่ะ โอ้ยหิวข้าวนะคะ นี่ล่ะคนเฮ็ดงานแล้วก็จะตี๋มายก็สิมีแคบหมูค่ะ นี่แคบหมู กินค่ะพี่น้องบ่กินเฮาก็บ่มีแรงเฮ็ดงานเด้ค่ะ กินโลดนะคะ นี่ อันนี้ก็ใบใบผักอีแยงเขาเอิ้นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ผักอีแยงเนี่ยค่ะนี่ อันนี้ผักอีแยงบ้านเฮาเด้อค่ะนี่ผักอีแยงบ้านเฮานี่ นี่แซ่บหลายนะคะ ตี๋มายสิเอามาแกงใส่กับอันนี้ล่ะ อันมักไผมักมันเด้อพี่น้องบางคนแกงก็บ่คือกันแต่ว่าตี๋มายบ่มีใบยานางบ่เป็นหยังค่ะเฮาก็มีเอ่อในไอในกระป๋องอันนี้อยู่ค่ะนี่ค่ะป๋องอันนี้ค่ะป๋องหน่อไม้ใส่ลงไปเลยรวมกันเลยค่ะ เออตี๋มายสิใส่กระป๋องรวมลงไปเลยเอาข้าวสุกไป โอ้ย่างย่างนะคะพี่น้องอดเอาโอ้ขอมาหิวข้าวสั่นบึดๆพุ่นแม่พี่น้อง อันนี้ก็สิใส่ผักบุ้งลงไปอีกแล้วก็สิพอค่ะ เพราะว่าผักถ้ามันสุกหลายมันสิเละเนาะค่ะเนาะนี่ก็แก้วปลาแดกนี่ แต่ว่าสิตำบักหุ่งพุ่นเอาโคกข้าไว้นะคะ แล้วนี่อะไรขนมถั่วแปบ ขนมถั่วแปบค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ขนมถั่วแปบอ่ากินเสร็จแล้วก็สิกินขนมถั่วแปบอ้วนแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยอุตส่าห์รักษาหุ่นเอานะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งหน้าตาบักตำบักหุ่งเนาะสิเป็นจังไดมื้อนี้นะคะ อาหารโอเคเนาะค่ะเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะหน้าตาเป็นตาแซ่บตาแซ่บตำบักหุ่งนะคะ ใส่อันแคบหมูแล้วก็สิมีอันเห็ดเผาะแล้วก็นี่ค่ะนึ่งปลาตี๋มายนะคะเนาะนึ่งปลานี่นี่นี่เขาบ่ทันได้สุกเด้อจ้าเขาบ่ทันได้สุกรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งโอ้ยหิวข้าวจนสั่น <laughs> นี่ค่ะล่ะ หน้าตาก็เป็นจังซี่ล่ะค่ะ มาเด้อมากินข้าวนำกันจ้า นี่ค่ะ คลิปอาจจะบ่สดใสปานใดเด้อพี่น้องจังใดก็ขอโทษขออภัยแน่ค่ะมื้อนี้ก็เป็นสั้นๆเป็นหิวข้าวคือมื้อวานนี่แหละค่ะ อันนี้หนึ่งปลาหนึ่งปลาจาระเม็ดนะคะได้มานะคะก็สิเหลือกินมื้ออื่นพุ่นล่ะบัดนี้ แกงเห็ดตี๋มายก็สิแกงไว้เลย กินบ่เบิดเฮาก็เอาใส่ซองแข็งไว้ได้ค่ะ พี่น้องบ่เป็นบ่มีปัญหาหยังนะคะตี๋มายเฮ็ดกับข้าวไว้ เลิกงานมาเฮาก็บ่ต้องอ่ามาเฮ็ดมาหยังก็คืออุ่นๆกินเลยค่ะเฮ็ดงานมาเมื่อยๆเนาะใช้แรงงานหลายก็ต้องประมาณนี้ล่ะค่ะ โอเคเนาะค่ะเนาะมากินกันเลยค่ะ โอเคนะคะ ทุกคนหลังจากที่ตี๋มายกินข้าวกินน้ำเสร็จแล้วตี๋มายก็มาแกงเห็ดเผาะนะคะ ไว้นะคะ เจ้าเบิงเครื่องขอยจะตั้งชื่อว่าเห็ดเผาะไร้ญาติ แกงเห็ดเผาะไร้ญาติเพราะอะไร มันบ่มีย่านาง มันบ่มีน้ำย่านาง มันบ่มีอั่นหอมแดง มันบ่มีผักติ้ว มันบ่มีหยังพี่น้อง <laughs> บ่เจ้าเบิ่งหน้าตาแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อแซ่บนัวแห้งค่ะ ตี๋มายการันตีเองนึกว่ามันจะบ่แซ่บที่ไหนได้นะคะ โอ้โหดู ดูหน้าตาซะก่อน ดูหน้าตาซะก่อน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวตีไม้ก็จะคนให้ดูเด้อพี่น้องเด้อ นี่ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ นี่เห็นบ่ค่ะ แกงเห็ดเผาะไร้ญาตินะคะ นี่ ตีไม้ก็ใส่เห็ดกระด้างอ่อนนำแล้วก็ใส่หน่อไม้ไปนำนิดนึงนะคะ พี่น้อง แล้วก็ตำข้าวเบื่อ แล้วก็พริกลงไป แล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปแค่นั้นแหละพี่น้อง น้ำยานางอิหยังก็บ่มี โอ้เพิ่นลืมเอามาให้ตีไม้ค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ โอ้เบิ่งดูพี่น้อง โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ผักนะคะมาใส่ผัก เดี๋ยวจะคนให้เบิ่งอีกรอบนะคะ นี่ค่ะหน้าตาสิเป็นจั่งซี้เดี๋ยวตีไม้สิใส่บักบวบลงไปแล้วค่ะ แกงแบบอีสานบ้านเฮาไปเลยพี่น้องเอ้ยคุณน่ะข้อยก็คิดว่ามันสิบ่แซ่บที่ไหนได้ ขอเอามือนะคะ เพราะว่าล้างมือแล้วประทานโทษเด้อค่ะเด้อ แกงเห็ดเผาะไร้ญาติค่ะ <laughs> ไร้ญาติขาดมิตร แต่ว่ามีอิหยังอยู่ในครัวนี่ตีไม้ใส่เบิดเลยค่ะ แกงมั่วๆไปเลย ต้องขอโทษขออภัยในคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ มักไผชอบมันก็ใส่ตามที่เฮามักเฮาชอบล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตีไม้ก็สิใส่น้ำมะขามลงไปนะคะ ตีไม้ก็สิใส่น้ำมะขามลงไปนะคะ ตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะไผมักน้ำมะขามก็ใส่ลงไปไผบ่มักก็บ่ต้องใส่ค่ะ ถ้าแกงบ้านเฮาอั่นถ้าแกงอีสานบ้านเฮาอั่นพ่อแม่เฮาก็เฮ็ดแบบนั้นเด้พี่น้องนะคะบ่จำเป็นต้องมีน้ำยานางก็ได้แกงใส่น้ำเปล่าซื่อแล้วก็เอาผักติ้วลงไปก็แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นบ่นี่มันนัวนัวน้ำปลาแดกเด้อค่ะ ใส่น้ำปลาแดกอีหยังว่าที่ข้อยใส่สองสูตรลงไป ของแม่อีพิมพ์กับเอ่อของใครอีกวะของใครเดี๋ยวไปอ่านก่อนนะของจ่าวิรัตนะคะ นี่ของจ่าวิรัตของแม่อีพิมพ์กับของจ่าวิรัตนะคะ ใส่ไปอีกสักทัพพีหนึ่งให้มันได้นัวๆไปเลยนะคะ นี่ใส่ลงไปนะคะนี่ผงชูรสไม่ต้องน้ำปลาแดกเพิ่นน่ะมีผงชูรสหลายอยู่แล้วค่ะ พี่น้องนี่เห็นบ่หรือไผจะใส่อันผักอีแยงลงไปก็ได้พี่น้องแล้วแต่มักนะค่ะ เออ แต่ละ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 บ้านแต่ละจังหวัดนี่ อาจสิแกง อาจสิแกงเห็ดเผาะบ่คือกันเด้อค่ะ เออข้อยสิบอกไว้ก่อนแต่นี่มันเครื่องมันบ่ครบข้อยไปอันข้อยไปรับของอยู่ท่าเรือข้อยก็หิวข้าวข้อยก็ฟ้าวมานึ่งข้าวนึ่งปลานะคะตำบักหุ่งกินเบิ่งเสร็จเรียบร้อยข้อยก็เลยมาแกงหน่อไม้ไว้กินนะคะ ทุกคน กินบ่เบิด <coughs> เอาใส่กล่องซุปเปอร์แวร์ไว้ใส่ซองแข็งไว้ไว้กินยามหน้านี่เฮ็ดไว้หลายๆโลดเลิกงานมานะคะบ่ต้องมาหิวโซมแบบสั่นดึกๆๆๆนะคะนี่มาตีมาจะซิมให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ แกงลาวบ้านเฮาคักๆแต่เว้ยพี่น้อง แกงลาวบ้านเฮาคักๆเนี่ยแซ่บตัวเด้อ ผู้ใดว่าหน้าตามันบ่แซ่บมันแซ่บตัวเนี่ย <laughs> พูดแล้วล่ะเสียงหัวเราะเอ้า รอให้มันเดือดจักหน่อยหนูจะเบิ่งเห็ดเผาะพี่น้อง พุ่นเบิ่งเห็ดเผาะเด้อค่ะ อยู่นี่ก็ได้กินเห็ดเผาะเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ เอ้า จังใดก็ตี๋มายด์ก็ขอให้หมู่เจ้าพบเจอแต่สิ่งดีๆแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงนะคะ ไปไสมาไสมีคนรักคนอุปถัมภ์ค้ำจุนเกื้อหนุนตลอดปีตลอดไปนะคะ คลิปตีคลิปนี้ตี๋มายด์ก็ขอฝากไว้ด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันเข้ามาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ตี๋มายด์ก็ขอลากันไปก่อนค่ะ เจอกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ